หวาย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 ไม่เข้าเลย อ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> รถถังน้ำแข็ง ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นั้นเราก็มาอยู่เกม War Thunder นะครับผมกับเกมที่มีแต่ความหรรษานะครับผม <laughs> หรรษาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่รู้คือแตกไวแน่นอนนะครับผมเกมนี้ <laughs> อ่ะในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาหาความหรรษานะครับผมดูซิว่าจะเจอความหรรษาในรูปแบบไหนกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับผมกับรถถังที่มีชื่อว่า Ariel สี่สิบสี่ เอ ซี แอล หนึ่งนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยก็เป็นรุ่นซีรีส์ที่มีสเปคที่ต่ำกว่า Ariel สี่สิบสี่ นะครับผมไอ้เจ้า Ariel สี่สิบสี่ เนี่ยปืนมันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะฮะอัตราการเจาะเกราะมันก็สูงกว่านะครับผมและทีนี้ Battle Rate เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับผมไอ้เจ้า Ariel สี่สิบสี่ เวอร์ชันปกตินะฮะส่วนเวอร์ชัน เอ ซี แอล หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็น Battle Rate อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับผมแต่ทีนี้ว่าไอ้ความที่มันอยู่ สามจุดเจ็ด เนี่ยเกราะมันแข็งนะครับผมเออเห็นแบบนี้เกราะมันแข็งนะ <laughs> เนี่ยไอ้รถถังแบบดูเซงกระบวยเนี่ยมันแข็งนะเว้ยผมลองหลายทีแล้วโอ้โหยิงเด้งกันประจำเลยเนี่ยโอ้โหทำไมวะรถถังแม่งดูแบบกองเก้งกองเก้งแต่แม่งแข็งชิบหาย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมไอ้รถถังเกราะของฝรั่งเศสเนี่ยมันทั้งที่มันดูกองเก้งแต่ทำไมมันแข็งอย่างไว้ <laughs> อ่ะในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทดสอบความแข็งของเจ้านี่กันนะครับผมดูซิว่ามันจะแข็งได้แค่ไหนนะครับผมป่ะไปลุยกันเลยมาเราก็ไปลุยกันเลยนะครับผม รถถังไอ้เจ้านี่มันก็ไม่อืดอาดนะฮะมันก็มันก็ใช้ได้นะความเร็วมันก็ไม่แย่นะเออ เนี่ยดูดีเร็วอยู่นะ อ้าวแล้วอะไรเนี่ยมีการระเบิดตัวเองตายนะฮะ <laughs> โอ้เพื่อนเราทำอะไรกันวะอ่ะผมกดเจ้านี่มันลบสิบนะฮะส่วนไอ้เจ้า Ariel สี่สิบสี่เนี่ยเวอร์ชันปกติเนี่ย ที่เป็นทะเล ห้าจุดเจ็ดอ่ะมันมุมกดลบห้านะฮะ ไอ้เจ้านี่มันเล่นเนินได้อยู่ อ่ะก็ไปเล่นตรงเนินก็ได้ครับ อ่ะเล็งรอครับผม โอ้โห อืมไฟควันมันบัง ยิงครับ
Nope.
แหวกกระสุนทะลุนะฮะ อ่ะ เค วี หนึ่งกำลังปะทะอยู่นะครับรถถังพ่นไฟครับ ยิงครับ
Bruh.
ไม่เข้านะฮะแหมเขายิงเราเด้งด้วย รถถังไอ้เจ้านี่เราแข็งนะครับผมอ่าเรียบร้อยนะฮะเพื่อเราเก็บไปแล้ว ยิงครับอืมไม่เข้า แม่งเอ้ยแข็งเหมือนกันเลย <laughs> เฮ้ยแม่งก็พยายามยิงตัดแหกก็ได้วะรอแป๊บหนึ่ง เอาปืนโอ้โหปืนไก่ปืนมาเสีย
Oh shit.
เอาไก่ปืนแตกโอ้โหแม่ง <laughs> แม่งเอ้ยซ่อมแป๊บหนึ่งครับไก่ปืนแตกโอ้โหมันแข็งกันแหละเดี๋ยวนะ ตอนนี้แง่แม่งยิงแต่ไก่ปืนไอเวน ไอเปรต เอ้ยเออเพื่อพยายามยิงอัดอยู่นะฮะ อ้าวเพื่อนก็ซ่อมเหมือนกันเราก็ซ่อมนะฮะโอ้โหซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับผม โอ้โหแข็งจริงดูดิกี่คันลุมมาโอ้ยไอ้เจ้าเฉยชิว เพื่อนซ่อมซ่อมอยู่เราซ่อมอยู่รอแป๊บหนึ่ง หกวิฮะห้าสี่สามสอง หนึ่งไปกินข้าวกันไหมเนี่ย อ่ะเสร็จครับผมเสร็จแล้ว อ่าได้ assist มานะครับผมโอ้โหกี่คันไปรุมมานะ <laughs> เฮ้ยเขาบอกว่าเราแข็งอะไอ้เหี้ยเชอชิวมันแข็งกว่าอีก <laughs> อ่าเรียบร้อยนะฮะฝั่งนู้นแตกนะครับผม เนี่ยนะฮะเรียบร้อยนะฮะกลายเป็นซาก โอ้โห ยิงอัดไปครับ อ่าช่วงล่างพังนะครับผมก็อยู่งั้นไปเลยเพื่อน ไม่ต้องไปไหนหรอกเรียบร้อยครับผมได้ assist มานะฮะ เอา ช่วยเพื่อน อ่ะเราแทงให้เพื่อนก่อนครับรถเราแข็งนะฮะทดสอบความแข็งครับผม เดี๋ยวนะฮะ อ่ะยิงไป เรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ อ้อ อ้อแตกขาด อ่ะเดี๋ยว เรียบร้อยดีรอเลย แหมกลายเป็นซากเลยทีนี้ เอ้ยเจ้านี่มันใช้ได้เว้ยเฮ้ย ความแข็งที่กินขาดนะผมแต่เจอไอ้ลูกระเบิดห้าร้อยปอนด์เนี้ยเรียบร้อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว ไปสวรรค์เลยทีเดียว เอาละครับผมเราก็อย่าไปน้อยหน้าเขานะฮะเดี๋ยวเราก็จัดต่อนะผมดูซิว่าทดสอบความแข็งนะผมว่าเจ้านี่มันแข็งขนาดไหนนะฮะ ไอตัวเกาะ body รถอะเพจหน้ามันหนาประมาณหกสิบมิลลิเมตรนะครับผมแต่แต่ตรงเกาะป้อมเนี่ยมันหนาประมาณร้อยมิล เฮ้ย มาถึงเวลาทดสอบความแข็งครับ บายช็อตไปฮะ ไม่โดนแหม มีคนอยู่ในจุดเพียบเลยอะ อ่ะ โอ้โหสโมกกันเต็มเลยครับ ดูหน่อยนะรอแป๊บหนึ่ง หาโซนที่เราเล่นได้นะฮะ อ่ะ โซนนี้เราเล่นได้อยู่นะ ยิงอัดแป๊บ เรียบร้อยนะครับผม Gunner Commander ตายนะฮะ อ่ะรอครับ รอนะฮะรอ ใครวิ่งผ่านผมยิงหมดอะตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง มีเสียงเครื่องยนต์ รอก่อนครับรอก่อนรอใจเย็นฮะ อ่ายังไง เรียบร้อย Gunner Commander ตายครับ โดนไปคันหนึ่งนะฮะ ถ้าผมมาอีกทีนึงผมว่าจะซัดอยู่นะ อ่าเรียบร้อยครับผมแตกนะฮะ
Nope.
หวาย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 ไม่เข้าเลย อ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> รถถังน้ำแข็ง สุดยอดเพื่อนฉันนี่อยากชอบโอ้ ดีแล้วครับผมยิงผมมารถถังผมแข็งไงไม่ยิงเพื่อนก็โอเค ไปเราก็นำให้เพื่อนนะโอ้ยเชิญเอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราไปแล้วนะครับผม <laughs> มีคนสั่ง Artillery Support นะครับผม เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วยอืมได้อยู่ครับผมโอ้โหพลทหารเราตายนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้นี่ก่อนนะครับเปลี่ยนพลทหารนิดนึงนะฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่จุดอันนี้ครับจุดแคปนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดเองอะเดี๋ยวเราเอาพลทหารที่ เสียชีวิตออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคนใหม่ เดี๋ยวต้องคอยระวังคนที่แอบมาด้วยนะฮะมันจะมีพวกที่มันรอจังหวะแล้วแอบมาตุยหลังนะครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยวรอก่อน ดูซิว่าจะมีไหมเอ่ย เราโผล่แต่หัวนะฮะเพราะว่าหัวเราแข็ง โอ้โหตรงนี้มีซากศพเพียบเลย <laughs> ยิงอัดไปครับ อืม loader ตายครับผม รถถังเราแข็งนะเพื่อน อืมยิงอัดไปครับ เอาใหม่ฮะรอโหลดแป๊บนึงครับ เราโหลดนานกว่าเขานะ เอาปืนแตก เพื่อนเพื่อนจ๋า เดี๋ยวซ่อมปืนแป๊บนึงครับปืนแตก อ่ะซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอ้โหมันรอเล็งปืนเราดีกว่าอ่ะซ่อมก่อนครับเราไม่รีบนะฮะ artillery support เหรอโอ้โหคิดว่าเรากลัวไหมเนี่ยรถถังเราแข่งก็ได้ห่า โอ้นี่อ่ะปืนนี่โอ้โหแตกละเอียดเลย <laughs> ปืนบายกระไดเลยเนี่ยโอ้โห เอาละ ซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับผมอย่าเพิ่งรีบนะฮะ แหมแสบจริงๆแต่อย่างน้อยเราก็ยิงพลโหลดเขาตายนะ อ่ะ ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ มันเจ็บไหมเนี่ย เฮ้ยตุยหลังตุยหลัง เรียบร้อยครับผมจะมาตุยหลังเรานะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับผมมาเราก็ลุยต่อนะฮะ ยังไงดีฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเพื่อน มอบเพอ ยิงอัด อ่ะยิง รอนะฮะ เรียบร้อยครับผม ไอ้บ้านี่มายิงแท็กเราเว้ย โอ้อ่ะซ่อมแท็กมาหนึ่ง ยิงรู้ว่ายิงไม่เข้ายิงแท็กไปก็ได้โอ้ ซ่อมแท็กก่อนแท็กขาดเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไปเอา ไอ้บ้าเควีสองมาติดติดเกาะเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว แย่ แล้วเอ
Bye, have a great time.
อเรียบร้อย เอาแล้วครับผมเราก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันเลยนะครับผมในวันนี้นะฮะ มา เราก็ไปลุยเลยครับผมกับรถถังกระป๋องกระแป๋งกันนะฮะโอ้โหรถถังเพื่อนแต่ละคนสภาพไม่น่ารอดเลยเว้ยเอออย่างเนี้ยโอ้โหปะทะกันอย่างมันผมพูดตรงๆไปเดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้ปะทะสักแค่ไหนนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผมแหมเมื่อกี้ผมโดนยิงมานะฮะโอ้โห มีไอตัวแสบวิ่งมาตุยหลังด้วย โอ้ไฟไหม้ ดับเพลิงก่อนครับ ซ่อมเครื่องไหมโอเคแม่งซ่อมครับดับเพลิงเรียบร้อย โอ้ยมีตัวแสบยิงดักอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ เรา side scape ครับผม อ่ารอแป๊บนึงครับ ยิงอัดไปครับ gunner กับเอครับ loader ตายนะฝั่งนู้น เราทำการ side scrape นะครับผม อัดไปครับด้านข้างเครื่องยนต์พังนะฮะ ยังไงเพื่อน อ้าวแท็กเราขาดครับผมแต่เองระเบิดนะเพื่อน
โอเค
อ่ะซ่อมครับผม เอาละฮะยังไงครับ Jagdpanther Jagdpanzer ของเรา พุ่งเข้าไปแล้วนะฮะ เพื่อนเราซ่อมแท็กอยู่เราช่วยนายไม่ได้นะ เอาละครับผมเอ้ยรถถังเพื่อนมันแข็งเหรอวะน่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ รถถังเพื่อนเราน่าจะแข็งนะฮะ อ่าซ่อมแท็กครับผมซ่อมแท็ก ซ่อมแท็กเรียบร้อยครับผมมาพร้อมลุยต่อนะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนพลทหารก่อนนะฮะเพราะว่าพลทหารเราแตกนะครับผม <laughs> โอ้โดนหลอยมาตอนต้นเกมนะฮะเรียบร้อยดิ อุ๊ย ยิงอัดไปครับ ไม่เข้านะฮะ แหกขาดครับ อ่าเล็งตรงซอกป้อมครับ ยิงอัดไปครับ อ่าป้อมค้านะครับผม ปึ๊บ ไหนดี เอา ยิงอัด ยิงอัดไปอือหือ ลอง เอายังไงดียังไงดี ยิงอัดไปครับอืมกันในเราได้ตายเออเราก็ตายเหมือนกัน <laughs> โอ้หลายคันจัดๆแล้ว ยิงเข้าตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อยิงเพจหน้าโอ้โหเข้ามาแหม ว่าน่าเสียดายอ่ะอืมเอาละครับผมจบกันไปแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแหมเป็นไงบ้างครับผมกับเจ้า Ariel สี่สี่ เอ ซี แอล ขีดหนึ่งนะครับผมแหมเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรเลยนะครับผม <laughs> กรอบมันผีเข้าผีออกมากเลยนะฮะคือกันได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่องศานะครับผมแล้วแต่จังหวะนะฮะ <laughs> จังหวะมันกันได้มันก็กันได้จริงนะจังหวะมันแข็งนี่คือมันแข็งจริงๆนะจังหวะมันจะมานี่ก็มาแบบแปลกๆนะครับผมเออ <laughs> มันก็เป็นรถที่แปลกๆดีนะแต่ผมคิดว่าสเปคโดยรวมเนี่ยมันถือว่าใช้ได้นะมันเป็นรถที่โหดนะครับผมความเร็วก็ไม่ได้แย่นะครับผมความหนานี่ก็ใช้ได้นะปืนก็โอเคนะครับผมไม่ได้เจาะเยอะอะไรมากมายแต่ก็โอเคอยู่นะใช้ได้ครับยิงเข้าอยู่ เข้าบ้างมันก็ไม่เข้าบ้างก็แล้วแต่มุมนะครับผมหามุมเอาดีๆนะฮะเอออ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ